สวัสดีครับพบกับเพิ่มทรัพย์นะครับวันนี้ทางร้านมาแนะนำนะครับเป็นเต๋าปิดเอี่ยวแก่คู่สิบเอ็ดนะครับเป็นลูกสี่หุนขาวนะครับจะเปิดให้ท่านรับชมกันสักเล็กน้อยนะครับนะครับเปิดแรกนะครับสิบเอ็ดเลยนะครับห้า สี่ สองนะครับนะครับสี่ ห้า หกนะครับคู่สี่นะครับเห็นไหมครับคู่หกนะครับปิดเอี่ยวนะครับคู่เป็นแก่คู่ปิดเอี่ยวนะครับนะครับห้า สาม สองนะครับนะครับสี่ สี่ หกนะครับก็จะประมาณนี้นะครับหากลูกค้าท่านใดสนใจนะครับมีหลากหลายหน้าให้ท่านเลือกนะครับปิดเอี่ยวปิดหกสามารถเลือกได้เลยนะครับหากสนใจนะครับทักแชท add ไลน์นะครับคอมเมนต์ก็ได้นะครับเดี๋ยวผมทักแชทตอบนะครับโทรนะครับศูนย์ เก้า สี่ หก สอง สาม หนึ่ง แปด แปด สี่นะครับเบอร์โทรตามนี้เลยนะครับเดี๋ยวผมทิ้งไว้ข้างล่างด้วยนะครับขอบคุณครับ